เออมันมีโหมดใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆว่ะ
ต้องบอกเลยว่า
<laughs> ใครเพื่อนป๊อกไมเต็ดไว้
แล้วจีนจะรู้จัก
ใครคือเพื่อนป๊อกไมเต็ด
มันไม่ใช่มันคนละอันกันมันการ์ดแวน
ใครไม่ชื่อดีคอปเตอร์เขาสารภาพดิ
กูกู
<laughs> ปิกัสโซ
แกโซนี่
ปิกัสโซนี่ใครเอ่ย
กูกูเองกูเอง
<laughs> ฟันไม่หักเหรอวะ
ทำไมอ่ะ
มึงกัสโซ
ไม่ได้กัดไม่ได้กัดโซ่
แปลงทาสี วี สองเฮียไข่วะ
ขอโท ษ
ให้เปิดบลูทูธแป๊บ
ใครวะแปลงทาสี วี สอง
พี่พี่จีน
<laughs> ดาวิงกี้คืออะไรอ่ะ ปอเขาบอกมึงเป็นดาวิงกี้อ่ะ มึงไม่ใช่ดาวินชีแต่มึงเป็นดาวิงกี้
หึ วิงกี้ที่เป็นขนมไง
<laughs> ไม่ใช่ดาวิงกี้
ใช้เมาส์ก็ได้วะ
สรุปสรุปจาก เอาหกคนใช่ไหมหรือ
เดี๋ยวก่อนดิ คุณจีนด้วยไง
ใช่อ๋อ
เออ
จีนเข้ามาเลยครับ จีน
กดลิงก์เข้ามาเลยนะพี่
บอกจีนว่ารู้จักคุกกี้วิ่งผลัดไหม
<laughs> เขารู้กติกาเกมนี้ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
เขาน่าจะรู้เลย
อ๋อนั่งดูเขาต้องทำงาน
อธิบายอ่ะ
เดี๋ยวก่อนงั้นเราคิดคำกันก่อนดีกว่านะ
อ๋อ
เดี๋ยวจะมา
บอกเลยนะฮะถ้านั่งดูจับเก้าอี้ให้แน่นๆนะครับ
<laughs>
<laughs> มีปากกาก็มัดไว้กับข้อมือนะฮะ
โอ้โห มันจะโยกขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
มันจะคาขนาดนั้นเลยเหรอวะ มึงทำให้พวกกู
เออ กระดาษเอ
ไอ้นี่นะ
สี่ นี่ติดกาวตาช้างไว้กับโต๊ะเลยนะฮะ
กดดันนะเว้ย
<laughs>
เอาคำว่าอะไรดีวะ
มันก็ต้องมีหลุดบ้างแหละมึงคิดว่าพวกเราวาดกันเก่งขนาดไหนอะ
เก่งดิ
เออ
กูไปมหาลัยกูไม่มีเพื่อนเรียกกูว่าแน็กกันนะเว้ย
เรียกว่าอะไร
เรียกว่า
แน็กกี้
โถโถไอ้เหี้ยสองพยางค์
เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าโทโทดิมึงอย่าโทโท
อ่ารอเลย
มาแล้วคราว
ว่ารอขำแล้ว
เนี่ยพอมึงพอมึงโทโทเพื่อนเขาก็มุกมันก็ดาวเกตลงเห็นป่ะ
อ๋อ
อะไรอ่ะ
ไม่มันดาวเพราะมึงเนี่ยตอนพูดเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
ขอโทษ
อ๋ออ๋อโทษโทษ
เดี๋ยวก่อนนะ กูยังนึกคำไม่ได้เลย ขอแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บ
เออขอแป๊บนึงต้องไอ้นี่ก่อนต้องกดเป็นจอใหญ่ก่อน
เชื่อกูไหมว่าจะมีใคร เดี๋ยวดีกว่ากูว่ามันต้องมีคำนี้แหละเดี๋ยวแม่งดูนะมันต้องมี
<laughs> จริงก็ต้องมีคำนี้จริง
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูคิดเลยกูคิดในใจว่ามัน
แน่เลย รู้แล้ว
เออรู้เลย แต่มันวาดยากนะเว้ยกูบอกให้
อ่ะ กูว่ามันวาดยาก
<laughs> นี่ไม่ยากหรอก
แล้วมึงรู้ไหมว่าพวกเราคิดคำเดียวกันอยู่เว้ยตอน
คิดว่ายาก
ก็ใช่อะเนี่ย
เนี้ย
เชื่อกูไหมเชื่อกูไหมว่ามันต้องมี
<laughs> ไม่มีแล้วถ้าพูดดักเงี้ยไม่มีหรอก
ไม่ใช่มีหมด
มีหรอ
คำเดียวกันหมดเลยนะไม่เอานะ
กี่คนเนี่ยหกคนอาเรโงกู้คือคนเดิม เรียวโซ่คือปอนแปลงทาสีวี
ไอ้แปลงภาษีคือใครนะ
ทู ด้วยเหรอวะ
ไอ้คำเลิฟเหรอ
ใช่คราวที่แล้วมันชื่อแปลงทาสี
ชื่อเล่นเอ้ยคำว่าอะไรดีวะ
เดี๋ยวค่อยไปคิดสดหน้าเกมนะฮะ
โอ้โหมันยากไปปะวะ
เอาไงกดกดแล้วนะครับ
ไป
หนักแน่กู
เออ
<laughs>
เอ่อดูรายละเอียดดีๆนะฮะเราอยากให้ทุกคนดูทุก detail นะครับที่เราวาดเราอย่าไปตัดตัดทอนอะไรนะครับผม ไปกูได้ละหนึ่งคำ
ขอโทษทุกคนด้วยจริงๆนะฮะ <laughs> ขอโทษทุกคนด้วยจริงๆที่คิดคำนี้ออกมานะขอโทษด้วยจริงๆ
เอ๊ะ
ไป
ไอ้เหี้ย
โอ้อะไรวะ
อะไรอ่ะโหคำมึงไอ้นี่ไปเปล่า
โอ้กูเกิลแป๊บ
โอ้โหแล้วกูจะยังไงวะเนี่ย
อย่าให้กูรู้นะว่าใครคิดคำนี้ให้กูอะ
โอ้ยทำไมมันเนี่ย
นั่นแล้วมันคืออะไรอ่ะทำไม
วาดยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
นี่มันคืออะไร โอ้ยยากอ่ะ
มาดู reference ก่อน
ยากจังเลย
โห ต้องอย่างนี้เออ จะดูออกบ่เนี่ย
เฮ้ยกูวาดได้อยู่นะ บอกเลยใครตอบไม่ได้กูโกรธอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครเขาโกรธกันหรอก
โอ้ยงั้นมึงเตรียมโกรธกูได้เลยนะ
<laughs>
กู กูบอกเลยมึงเตรียมตัวโกรธกูได้เลย
อืม
ให้เวลาวาดน้อยยังเลยอ่ะ
ไม่น้อยนะ
เยอะอยู่นะเนี่ยยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยเนี่ย
ช่างแม่ง
ยากนะเนี่ยรายละเอียด ใครคิดวะ
อ่าผมได้แล้วผมเสร็จแล้ว
แต่กูว่า เป๊ะอยู่นะเนี่ย
เออต้องได้อยู่แล้วคำมันไม่ยากหรอกไม่แกล้งใครเล่นยากๆหรอก
เออ
แก้มแก้มแก้ม
ไปละ ส่งมาแล้วใครตอบไม่ได้กูโกรธอ่ะ
อูอูอูว้าวว้า
อย่างน้อยก็ต้อง คำนี้มันก็ต้องหลุด
หลุดมาสักคำวะนะ
เออมันต้องติดคำนี้เล็ดลอดไปจนถึงรอบสุดท้ายแน่นอน
<laughs> กูว่าคนอื่นแม่งอ่านเป็นอย่างอื่น
ไป
ขอโทษคุณผู้ชมขอโทษนักวาดท่านอื่นด้วยนะฮะ
<laughs>
ว่าได้แค่นี้จริง
แล้วเขาโทรเตือนแล้วเหลือใครเหลือคนนึงอ่ะใครอ่ะ
ๆไม่รู้อะกูเสร็จละ
เหี้ยอะไรวะ
มันไม่ยากหรอกคำนี้โถใครคิดมาวะเด็ก
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ดูไม่ออกอ่ะ
อะไรวะ
อืม
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
เนี่ยอะไรวะ อันเนี้ยแหละตามที่เราเห็นภาพอะแหละ
อ๋อ น่าจะใช่
ๆฮะ
อย่าให้รู้ไอ้สัตว์ว่าใคร
โอ้ย
ใช่เหรอ
คิดคำเหี้ยนี่มา
<laughs> ใช่คำนี้เหรอวะ มันดูเหมือนเป็นคำที่มันเพี้ยนมาแล้วอ่ะ <laughs> กูว่ามันเป็นคำที่เพี้ยนมาแล้วอ่ะ
ไม่มีทาง เว้ย ตืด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  อุ้ยทำไมไม่เปลี่ยนเป็นดินสอ
เพี้ยนมาแล้วแน่
<laughs> ขอโทษคนที่
ๆ
วาดต่อจากผมด้วยนะฮะ
มึงก็ต้องขอโทษคนที่ว่าต่อจากมึงมึงขอโทษคนไทยคนต่อไป
ขอโทษคนไทยคนต่อไปล่วงหน้าเลยเหรอวะ
ไม่ยากหรอกของผมอ่ะ
เวลาหมดอย่าง
ใครๆก็ดูออกใครๆก็ชอบปักกิ่ง
ถูกต้อง ดีทง detail ต้องครบนะฮะ
เออ
ไปส่ง
เอาละแค่นี้แหละ
โหวาดจนหมดเวลาเลยขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะ
คำแม่งเพี้ยนมาแล้วอ่ะกูบอกเลย
ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมันใช่คำนี้เปล่าวะไอ้สัตว์
วาดดีๆแล้วกันของกูอะ เหลือใครลง detail อยู่เนี่ย
เหี้ยอะไรวะ
อะไรเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยเนาะ
ไหน
<laughs>
<laughs>
เออ
ใช่เหรอวะ ใช่ปะเนี่ย
ใช่เหรอ ก็มันไม่ใช่อ่ะ
อันนี้รอบ รอบที่ห้าเอ้ยรอบที่สี่
รอบ รอบที่สี่
เนี่ยเหลืออีกว่าอีกรอบหนึ่งไง
เอ้ย เอออีกรอบหนึ่งรอบห้า
เอาไป <laughs>
โอ้ย
โอ้ทำไมคำมันสั้นนะมันเป็นคำที่เพี้ยนมาแล้ว
ใช่ปะเนี่ยมึงวาดยังไงเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
อันนี้ไม่น่ายากเราจะใช้สี
อย่าให้กูเจอนะว่าใครคิดคำนี้กูพูดจริง วาดยังไงวะ
ใช่เหรอวะ
ไอ้ว่าว่าดีอันนี้ว่าดี
กูก็วาดดี
แต่คนตอบเขาจะตอบดีหรือเปล่า อุ้ย
อันนี้น่าจะได้อยู่นะ
ใช่คำนี้เปล่าวะไอ้เหี้ย ว่าดูไงก็ไม่ใช่
ใช่แหละต้องตอบได้แหละถ้าแม่งเป็นคำจริงๆนะที่แม่งไม่ใช่คำที่เพี้ยนมานะกูว่าต้องตอบได้
นี่เป๊ะ เป๊ะเลย อะไร <laughs> ก็คำมันเขียนอยู่ข้างบน
<laughs> กูว่ามีแน่นอนอะคำนั้นอะ
แล้วเราก็มาดูกันว่าใคร
จับเก้าอี้แน่นๆนะครับผมสำหรับการช่วงเฉลยนี้นะฮะเกาะไว้อย่าให้แบบขำจนตัวหลุดออกมาจากเก้าอี้
เสร็จยัง
เหลือหนึ่งคนยังลง detail อยู่
เหลือใคร
ว่านานๆอย่างนี้ต้องทำเลิฟแหละ
ว้าว จริงคำแล้ววาดดีด้วยมีแบบ sound effect ด้วยนะขวับเช้งอะไรเงี้ย
<laughs> เออ
<laughs> ชอบชอบ
เหี้ยมันติดการ์ตูนไอ้สัส
จัดไป
มาแล้ว
คุณ อาร์ เก้าเก้า นี่เขาวาดอะไรมา คิดเขาคิดคำอะไรมา
ไหนกดเด้
ว่ามัน waiting for the host start อัลบั้มกูต้องทำไงต่อ
อ้าวกูคือ host ตั้งแต่เมื่อไหร่
เออ
Radiohead
อ่า
โอ้
โอ้โห
มึงนี่เอง
หัววิทยุ
อะไรวะน่ะตัวอะไรอ่ะ
มันมิกกี้เมาส์ชัดๆโอ้โห
หมีดุปะกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้
นี่เดี๋ยวดีนะ
ว
ไอ้ชาวชาวดิ
กูว่าแล้ว หมีดุเอ้ยเฮ้ย ไม่ถูก
เฮ้ยมันมันถูกอยู่มันไม่
หมีดุแล้วมันจะไปเป็น
นี
ถูก
่
Radiohead ได้ไง
โกรธแม่งเลยแล้วกันเลยอะ
อันนี้คือโลโก้โลโก้
เหี้ยเว้ย
Radiohead ไง
ก็ใช่ไง
โอ้ลึก
แต่เขาไม่รู้จักกับมึง
ลึกอย่างลึกอ่ะ
Radiohead คือแบรนด์อะไร
อย่าง
วง
ยากนะเว้ย
ลึก
วงดนตร
มันเป็นวงไง
ี
โอ้
โอ้โหอะไรดนใจ
โหยากไป
หมาหิวซูชิอ่ะ
พีรพาส อันเนี้ยไม่ยากหรอกของกู
ดูสิ เออ
เออนี่ไม่ยาก
เอ้ย
เออ มีน้ำลายไหลด้วยไง
นี่นี่ คำเรียกว่าเดย์
มีน้ำลายไหลด้วย น้องหมากินซูชิอ่ะ
<laughs> ยังเป็นใกล้เคียงอยู่
กัสโซวาดมาแมวนะครับผม แมวนะกูบอกเลยว่าแมว
เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
<laughs> ตัวนักกินซูชิหน้าไข่หวานไอ้เหี้ยมีหน้าไข่หวานเหรอ
<laughs>
<laughs>
อร่อย
โอ้ยอร่อย
เฮ้ยก็ถือว่ารอดนะเว้ยอันเนี้ย
ถือว่าถูกถือว่าถูก
ไอ้เหี้ย
มีคำว่าหมา มีคำว่าซูชิ แล้วก็เป็นรูปหมารูปซูชิได้ไง
เออ
แม่งอาโร่ยอ่ะดูดิ
อันนี้คืออะไร
<coughs> โห
ผีจิ้มจุ่มนะครับผม
กูว่าแล้วกูว่าแล้วเนี่ยดูดิ
<laughs> อะไรอ่ะ
ก็หม้อไง
หม้อ ผีหม้อไฟ <laughs> แล้วแม่ก็วาดอันนี้
อีจิ้มจุ่ม
นี่
เฮ้ย
ดูคนต่อไปตอบ
ไม่คำแล้วว่าอย่างดีอ่ะ
ผีต้มยำกุ้งไหมนี่น้อง
<laughs>
นี่
โอ้โธ
เฮ้ยถือว่าถือว่ารอดเพราะว่ามันยังเป็นผีอยู่แต่ว่ามันค่อยๆลงรายละเอียดของคำว่าจิ้มจุ่มไปเรื่อย
อ่ะแล้วก็ต้มยำกุ้งมาล่ะ เออนะผีแล้วก็ช้างกูอยู่ไหน
โหอันนี้จะบอกว่าเป็นจิ้มจุ่มก็ยากอยู่มันเขียนว่าหม้อ
เพื่อนบล็อกไมเซ็ตดีกว่าไหม
อ่ะเพื่อนป้องแมเซ่เขาเขียนคำอะไรมา
เขาเขียนคำว่า
นี่ไงกูวาดคน
<laughs>
ๆโอ
แรกเลยนะ
้
โอ้ยอย่างยากอะ
นี่ยากตรงไหนวะไอ้เหี้ยยากตรงไหนถ้ามึงว่ากันแบบเนี้ย
<laughs> เอ้ยนะ
<laughs> เออ
โดนัทหายแล้ว
ถือว่ายัง ถือว่าสโคปอยู่ นี่
อันนี้เริ่มเริ่มดูยากแล้ว
อ่ะ จัดไป
ไม่ยากหรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
อ่ะผมบอกแล้วมันไม่ยากหรอก
จบที่กูเนี่ยแหละ
perfect game นี่นั่งห่วงยางแม่งเลยแล้วกัน
โธ่ ทำไมหน้าดูไม่มีความสุขวะ
เชื่อไหมถ้ามีคนตอบต่อแม่งจะไม่ได้ตอบว่าปิกาจูเล่นหัวละหู
ไม่จะตอบปิกาจูปิกาจูโดดยาง
<laughs>
<laughs>
เออ <coughs> เอาอีกแล้วเหรอ ไอพีรพาส ปิกัสโซ่เขานึกคำไม่ออก
นี่ผีวิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยวแล้วต้องพิมพ์ว่าวิ่งเปรี้ยวเลย
ถนนจริงด้วยแม่งวิ่งตรงไปเลย
นี่คือกีฬาติดไฟแดง
ติดไฟแดงกูกีฬาติดไฟแดง กูกีฬาติดไฟแดง
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
ขอโทษที่วาดสัญญาณไฟนะฮะ
เนี่ยมึงเปลี่ยนอ่ะ
กูกลัวไม่รู้ว่าเป็นถนนไง
อ๋อคนสุดคนสุดท้ายนี่เอง
ไอ้ไอ้เหี้ยมันมีขีดขีดก็รู้อยู่แล้ว
จะตอบว่าเป็นวิ่งบนถนนได้ไงล่ะ
แอนแมนเนี่ยไม่ยากหรอก
เฮ้ยอันนี้ตอบได้
เออ ไม่มีใครตอบไม่ได้หรอก
<laughs> ไอ้ข้างกลางข้างล่างนี่เองมันทำให้คนเข้าใจผิด
โอ้โห
<laughs> กูว่าแล้ว
เท่านั้นแหละ
นั่นแหละ ลองตามไปดูแก
เฮ้ย
เออก็ได้อยู่นี่หว่า
โจ้
อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่สะกดแบบนั้น
ไอ้เหี้ยมันขึ้นมาไม่เต็ม
อะไรวะเนี่ย
มันกั่นมาจากอะไรวะน่ะ
โอ้ไอตัวเล็กๆนั่นมดเหรอ
แอนแมนไง
กูอยากรู้ว่าคนตอบตกคนต่อไปอะถ้ามีเนี่ยมันจะตอบว่าอะไรคำเนี้ย
รอเรือไง
โห
ไม่มีทางเป็นแอนท์แมนอะ
ไม่มีทางเป็นแอนแมนจริงดูไม่ออก
แต่แม่งกลับมาเป็นแอนท์แมนได้ไงวะ
นี่แอนแมนสะกดรอยเท้าไง
ลองตามไปดูแล้วบอก
<laughs> มันเหมือน มันเหมือนรอยเท้าอ่ะ
ไอ้แน็กวาดดีอยู่นะดูออก
ไอ้เหี้ยมันเหมือนรอยเท้ายังไงวะไอ้เหี้ยมันมด
มันไม่เห็นมีหนวดเลย